สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่แปดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาครับ เป็นบ้านสวนครับมีบ้านสองหลังครับพร้อมศาลาพักริมน้ำหนึ่งหลัง ด้านในแปลงครับปลูกผลไม้ ไว้หลากหลายชนิดเลยนะครับทุเรียนมะม่วง เงาะ นะฮะเยอะเลยนะครับตรงนี้ องุ่นก็มีครับบ้านหนึ่งหลังครับ หลังนี้เป็นบ้านสวนครับคุณลูกค้าสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับพื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่แปดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาโฉนดคุดแดงนสสี่จอครับแปลงนี้ ราคาห้าล้านห้าแสนครับรวมโอน คุณผู้ชมที่สนใจครับเข้ามาชมได้เลยนะฮะเดี๋ยวธาราปัก location ไว้ให้ในไลน์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมครับสภาพแวดล้อมทั่วแปลงครับแปดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวา การเดินทางตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามสุวรรณสอนครับมุ่งหน้าไปจังหวัดสระแก้ว วิ่งมาจากสี่แยกสามทหารสี่แยกกบินทร์บุรีครับจากสี่แยกกบินทร์บุรีมาประมาณสิบเก้ากิโลเมตรเราจะเลี้ยวขวาไปอีกประมาณเจ็ดกิโลเมตร มุ่งหน้าไปจังหวัดสระแก้วครับซึ่งจากตรงนี้ไปจังหวัดสระแก้วระยะทางประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรเราจะเลี้ยวเข้าบริเวณบ้านหนองปูเต่า ครับมุ่งหน้าไปบ้านท่าช้างครับพอมาถึงโรงเรียนบ้านท่าช้างเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปอีก ขับไปอีกประมาณสองกิโลเมตรครับจะถึงที่ของเรา ขับมาผ่านบ้านเรือนผ่านชุมชนผ่านร้านค้าร้านขายครับผ่านปั๊มน้ำมันชุมชน โรงเรียนวัด นะก่อนที่จะถึงแปลงของเราครับตรงนี้ พื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับที่แปลงนี้โซนนี้ครับตำบลวังตะเคียนจะเป็นตำบลรอยต่อระหว่างตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว มาถึงแล้วครับบ้านเนินหินกองตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับที่ของเราจะเลี้ยวเข้าไปในซอยอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ สังเกตทางเข้าซอยครับจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เราจะวิ่งเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาบ้านสวนหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับบ้านสองหลัง พร้อมด้วยศาลาพักริมน้ำวางระบบ รดน้ำอัตโนมัติครับทั้งระบบไฟฟ้าและก็โซลาร์เซลล์ มีกล้อง ซี ซี ที วี ไว้มอนิเตอร์ตอนที่เราไม่อยู่แปลงครับสนใจติดต่อคุณเป็ดครับเจ้าของบ้านสวนครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า ครับ แปลงนี้รั้วรอบขอบชิดครับ หน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์ หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพแวดล้อมด้านในกันครับ
มะม่วงพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เบาใต้
เบาเบาใต้เนาะโอ้
เบาใต้
อย่างเยอะเลย
ใช่เบาใต้โซนเนี้ยจะเป็นเบาใต้กับไอ้มะม่วงเอ้ยกับอะไรนะมะนาว
มะนาวโซนนี้มะม่วงมะนาวอ๋อเดินทางเดินปูด้วย
ใช่ทำแล้วเราทำไปเลยเวลาหน้าฝนใช่หน้าฝนเราไม่เดิน
ทำแบบนี้เลยเนาะเดินสะดวกเนาะ ครับ
อะโวคาโด
โอ้คาโดโอ้ลูกดกลูกงาม
ใช่ ต้องระวังตรงนี้นะ
ผึ้งเหรอครับ
ใช่ใช่เราไม่อยากทำมันเราปล่อยให้เขามาช่วยผสมเกสร
อ๋อมีผึ้งด้วย
ใช่
อ๋อนี่นี่นี่
นี่ก็อะโวคาโด
ไอ้มันเป็นไอเนี้ย รังนิ่ม
ใช่
มิ่มมิ่ม
เขาเคยผมเคยโดนเขาต่อยไปทีแล้วก็เลย
โอ้ย มีรังเดียวเหรอครับ น้ำหวานเดือนห้า แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เอาเพราะว่าเอาไว้ผสมเกสรเนาะ
ใช่ให้เขาผสมเกสรกัน
อ๋อแถวนี้ทั้งแถวอะโวคาโดทั้งแถบเลยใช่ไหมครับ
ใช่อะโวคาโดกับมะพร้าวข้างล่างมะพร้าวข้างบนอะโวคาโด
อ๋อข้างล่างมะพร้าวแล้วก็มีคลองไส้ไก่ด้านหน้า
ใช่อันนี้คลองส่งน้ำไปนู่นแต่เนี้ย
อ๋อ
โครงการผมมาแต่ผมคงไม่ได้ทำว่าผมจะปิดเนี่ยเราจะเอา มาไว้ตรงนี้น้ำไงเพราะว่าตรงนี้กะว่าถ้าเราทำรีสอร์ทเราทำที่จอดรถไง
อ๋อ ครับ
แต่เราไม่ได้ทำแล้ว
ครับ อันนี้มะม่วงพันธุ์
อันนี้แก้วขมิ้น
โอ้อย่างดก <laughs> มีตลาดจำหน่ายนะครับมะม่วงมีตลาด
มีมีเขามาเก็บเลย
ไอ้วังตะเคียนใช่ไหม
ใช่
หรือว่ามาเก็บเอง
เราทั้งเราเก็บไปขายเองแล้วเราก็ให้เขามาเก็บ
เขา หน้าสวน
ใช่ โลสิบบาทเขารวยแล้ว
อันนี้เสียงน้ำ น้ำจาก
ผมเปิดเข้าไปในนี้
อ่าจากบ่อใช่ไหมอ๋อสูบสูบจากตรงนี้
ใช่แต่แต่จริงๆไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าผมผมกะจะไม่อยู่หลายวันไงผมกลัวมันจะแห้งตรงนี้ไงผมทำคันไว้อันนี้คือบ่อใหญ่
อ๋อ บ่อใหญ่ลึกไหมครับตรงนี้
ลึกมาก
ประมาณ กี่เมตร
สองแมคโคร
อ๋อสองไมโครก็ประมาณห้าเมตร
ประมาณสิบ แมคโคร
อ๋อสองช่วง
สองช่วงแมคโคร
สองช่วงประมาณหกเมตร
ใช่ประมาณนั้น
หกเมตรน้ำไม่มีแห้งเนาะ
ไม่แห้งครับเพราะว่าเรามีบ้านเราบ้านเดียวที่ไม่แห้ง
อ๋อ ถึงตาน้ำน่าจะขุดถึงตาน้ำ
เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาขุดหน้าดินขายไง
อ๋อก็เลยเราก็เลยเปิดเป็นบ่อเลย
ใช่แล้วก็เป็นของชอบเราเลยไงเพราะเราต้องการอยู่แล้ว
ครับ อันนี้ก็คือสูบพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับอันนี้เอาไว้สำรองให้เฉยอันนี้ไม่ไม่ค่อยดีอันนี้สำรอง
อ่า มี กล้องวงจรปิดด้วยนะ
อันนี้มีโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
วงจรปิดโซลาร์เซลล์
ครับ
มองผ่านมือถือได้
วัดฐานมือถือ
นี่ก็อะโวคาโด
อะโวคาโดได้ลูกหรือยังครับอะโวคาโด
อะโวคาโดน่าจะปีนี้น่าจะได้แล้ว
ปีนี้
อะโวคาโดอะไรนะรอบ
อืม
แล้วต้องไปลุยกับไอ้ห่าน
อันนี้พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่อันนี้อัตโนมัติเหมือนกันใช้อัตโนมัติหมด
ใช้แบต ใช้แบตหนึ่งลูก โอ้ กล้วย อันนี้พันธุ์ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ
คนนำมา
น้ำว้า
มีพันธุ์เกษตร
ขายได้ทั้ง ทั้ง ทั้งกล้วยแล้วก็หน่อนะนี่ ทำดีๆนี่
หน่อละสามสิบอ่ะ
หน่อละสามสิบ
แต่เราขุดให้เขาไม่ไหวแค่นั้นแหละตรงนี้มีน้อยหนายักษ์นะน้อยหนาพันธุ์ใหญ่เราลงมาได้ไง
อืม เป็นสวนผสมเนาะ
อันนี้ก็อะโวคาโดยาวไปนี่
กับเนื้อที่เก้าไร่ ให้ทุกอย่างเลยในนี้
ให้หมดทุกอย่าง
ให้ทุกอย่าง โอ้ มีห่าน ห่านนี้ให้ไหมครับนี่
ผ่านให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้ <laughs> ของรักของหวง
ผ่านลูกรักให้ไม่ได้ แล้วก็เราก็มีทุเรียนเสริมไว้
หง ครับ ทุเรียน
ทุเรียนเสริมไว้ตรงให้น้ำ
อันนี้ อันนี้ฝั่งนี้เป็น
เป็นศาลาริมน้ำเราก็จะมีชุดอัตโนมัติไฟฟ้าอีกชุดหนึ่ง
ศาลาริมน้ำเนาะศาลา กลับไปนั่งพักผ่อน นั่งรีแลกซ์ได้เลย ได้ลงปลาไว้บ้างไหมครับ
ปลามีเดี๋ยวบ่อนี้เดี๋ยวให้อาหารแล้วเนี่ยบ่อนี้เดี๋ยวให้อาหารแล้วค่อยค่อยตักเนี่ย
อ๋อปลาอะไรครับ ปลา
อันนี้มีปลาสวายมีปลานิลปลาตะเพียน
อันนี้ไล่ไหมครับ ห่าน
ไหล
แต่เจ้าของไม่ไล่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อืม
ลงน้ำไปก่อนเลย ลงน้ำไปก่อนเลย ลงน้ำไปก่อน
เออ รู้ความ
อันนี้เราเป็นทางเดินน้ำทางเดิน
ครับ อ๋อ
ตรงนี้รถสามล้อผมจะมีรถสามล้อฟ้าวิ่ง
ครับ ตัวผู้กับตัวเมีย
ครับ ตรงนี้สามตัวผู้หนึ่งเนี่ยจะเป็น ทางเดินเนี่ยอันนี้ก็อะโวคาโดอะโวคาโด
อะโวคาโด
อะโวคาโดกับมะพร้าวแล้วร่องนู้นก็เป็นที่ไอ้ทุเรียน อันนี้น่าจะได้กินมะม่วงกับฝรั่ง
อืม
น่าจะได้กินมะม่วงกับฝรั่ง
มะม่วง นี่ไงฝรั่งเต็มเลย
ได้มะม่วงฝรั่งเนี่ย อันนี้ได้กินอันนี้มีสุกอยู่มันมีแก่อยู่
<chuckles> ครับ
เนี่ย
อืม ครับ
มีแก่อยู่แล้วก็
ลูก
แล้วก็มี
ทุเรียน มีลิสต์บอกด้วยนะครับว่ากี่ต้นกี่ต้น
ใช่
ทุเรียน
อันนี้น้ำดอกไม้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้น้ำดอกไม้
อันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้ก็ลงมะพร้าวเสริมมะพร้าวกิน
โอ้โห
จะได้ผลอันนี้เราก็เสริมมะพร้าวให้
นั่นไก่ป่าหรือเปล่าครับ
อันนี้ไก่บ้านเขา
อ๋อ
อันนั้นที่เราไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ
ไหนฮะ
ที่เราถึงฝั่งนู้น ที่รั้วกั้นอ่ะที่เราหมดเลย
อ๋อ
อันนั้นที่เราหมดเลย อันนี้เราเราขุดคลองกันแล้วไงเผื่อถ้าเกิดเขาเผาอ่ะ
ครับ
ไก่มันจะไล่มาไม่ถึงคลองไง
อ๋อทั้งแถบนี้เนาะตรงแนวเขตตรงนู้นก็สามารถที่จะเดินได้อีก
ใช่เดินได้มันมีทางเดินอยู่
ครับ
เพราะว่าเราเผื่อถ้าเกิดเขาเผานาเผาอะไรพวกนี้ เราก็มีเอาไป
อะโวคาโด โอ้ เยอะ ปลูกไว้หลายต้นมากเลย
อะโวคาโดน่าจะเป็น
คลองไส้ไก่ล้อมรอบ
อันนี้ก็มีอันนี้ก็เลี้ยงปลาไว้
ครับ
นี่ให้ปลาเดี๋ยวให้อาหารก็จะเห็น ขมิ้น
ครับ
อันนี้แก้ว
โอ้โฮ ลูกดกลูกงามจริงเลย โอ้โฮ
เนี่ยอันนั้นเลย
ครับ เรียกได้ว่ามาดูมาชมตอนนี้ก็สามารถที่จะเก็บ
เนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้นะครับคุณถ้าพอฝนตกนะหน่อไม้เนี่ยขายไม่ทันเลยเขามาขุดไปเองเลย
หน่อไม้ หน่อ ไอ้ อันนี้พันธุ์กิม
มันมีสองพันพันกิมซุงพันหน่อไม้หวานนะพัน
กิม อ๋อกิมซุง
ที่รวมกันอยู่สองพัน
กิมซุงกับหน่อไม้หวาน
ใช่เขาจะเอาไปดองเอาไปอะไรเขาทำคือเขาใส่ขวดขายเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำยังไง
ครับ
เนี่ย
มีหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ทำสวนได้เลยเนาะ
ได้สบายเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณแค่เดินดูน้ำอย่างเดียว
ครับ คือดูน้ำอย่างเดียวเลย ที่พักก็มีให้แล้ว
เราทำมาให้หมดแล้ว
นี่โซลาร์เซลล์อีก ติดเป็นจุดเป็นจุดๆไป
ใช่
ยามค่ำคืนสว่างไสวเลยนี่
ใช่ตอนคืนสบาย เดี๋ยวระบบน้ำอัตโนมัติก็ทำงาน
อ๋อ อันนี้โซ โซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
ใช่อันอันนี้ไฟฟ้าตรงเนี้ยตรงศาลา
อ๋อ
โซนนี้โซนตรงศาลา
ครับ
ทุเรียนอะไรอย่างนี้
ทุเรียนกี่ปีครับ หรือว่าเพิ่งลง
อันนี้มันเพิ่งปลูกได้ปีกว่าๆมั้ง
อ้าว อืม ก็แตกยอดดีอยู่นะ
ใช่อันนี้มันชุดใหม่
อืม ชุดใหม่ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้น
เพราะเราทำคนเดียวสามปีมันค่อยๆทำทีละโซนทีละโซน
ครับ ในเนื้อที่เก้าไร่เรียกได้ว่าปลูกเกือบเต็ม <laughs> เต็มเลย ครับ
เราปลูกไว้ก่อนโตแล้วอันไหนมันไม่ดีเราค่อยค่อยแต่งกิ่งออกไปไง
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอาอันที่ดีไว้อันนี้ก็จะมีไม้ไม้มงคลไม้ยืนต้นพยุง
พยุง พยุง
ใช่พยุงยังมียาวไปเลยเรากันลมด้วยไง
อ๋อ
กันลมฝั่งโน้นแล้วก็มีก็ไผ่กันลม
กอไผ่กันลม
อันนี้ก็มี ร่องน้ำรอบ
ร่องน้ำ ร่องน้ำกัน
ใช่กันไฟกันหมากันอะไรเข้าไป
กันไฟ ครับ
พอเราเข้ามาตรง
ถนนฝั่งนู้นหันหน้าไปทางที่ไหนที่บ้านเรา
ทิศตะวันออกอย่างนี้
อ๋อ ทิศตะวันออกอยู่นี่
ใช่
ตกตก
ที่มันติดถนนหมดเลย
ของเออ ตัดติดถนนยาวเลย พยุง
อันนี้พยุง พยุงเยอะมากเย็นมาก
อือฮึ
อันนี้ก็ พอผ่านฝั่งนู้นที่เราก็ที่เรา
ครับ
ขุดกันเฉย
ขุดกันรั้ว รั้วรอบ ล้อม ล้อมรั้วหมดแล้ว
ล้อมรั้วหมดเลย
ล้อมรั้ว รั้วรอบขอบชิดครับ กับแปลงนี้ บ้านสองหลัง วางระบบโซลาร์เซลล์ และก็ระบบไฟฟ้าสำหรับการรดน้ำในพื้นที่ วางสายเรียบร้อยครับ โคกหนองนา บ้านสวนสบายๆเลยครับ แปลงนี้ เนี่ยทำพื้นที่วิ่งออกกำลังกายได้เลยนะเนาะ
ใช่
อ่า บริเวณที่ขอบฝั่งนู้น
ใช่
นะ รถไถดันครับ แล้วก็ทำพื้นที่วิ่งออกกำลังกายใน ในสวนของเราได้เลย
เอง
มังคุด
มะม่วง
อืมมะม่วงเป็นดกปีนี้
ก็มี
แก้วขมิ้น เงาะใช่ไหมครับ
เงาะเงาะเขาออกแล้วเงาะเขาติดแล้ว
เงาะโรงเรียน
ติดแล้ว
ครับ
เงาะได้กินอ่ะ ถ้าใครมาซื้อภายในสามเดือนได้กินเงาะ
ท่านได้กินเงาะเนาะออกแล้วนี่ ออกดอกออกช่อแล้ว
เนี่ยเป็นจะเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเงาะเนี่ยเป็นเม็ดอะไรเงาะ
นะครับ ครับ
มีหลายต้นอยู่เงาะมีประมาณ ยี่สิบสามสิบต้น อันนี้ตู้ control น้ำ
อ๋อ ตอนนี้ตู้ control น้ำ
เพราะเราปล่อยจากตรงนู้นมาแล้วให้ตรงนี้ขยาย control ไป ขยายเป็น control ไปอีกหกโซน
ใช้ solenoid valve
ใช่
อัตโนมัติไหมครับ
ใช้อัตโนมัตินะ
อืม
เป็นตู้อัตโนมัตินะ
ครับ ตั้งเวลาเหรอครับ
ใช่ตั้งเวลาอัตโนมัติ แล้วก็มีคลองรอบ
ของรอบ พื้นที่ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มะขามหวานหรือเปล่าครับนี่ มะขามเปรี้ยว เก็บยอด เก็บยอดเก็บผล <laughs> ได้เลย
อันนี้มันออกแล้วก็ออกแล้วหายไปสองรอบแล้วเนี่ยมันออกมาแล้ว
อันนี้สะเดาหวานหรือเปล่าครับ
ครับสะเดาหวานมีแล้วก็มีตรงนู้นสามต้น
สะเดาหวาน
สะเดามัน
สะเดามัน
ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปร่องนู้น
โอ้ โอ้ นก ตกใจหมด
เนี่ยระบบอัตโนมัติน้ำ
อ๋อ เนี่ยครับ
อันนี้ต้นเบาบัก
อ๋อ เบาบับ
เบาบักเป็นต้นต้นไม้แอฟริกาที่ลิงบาบูชอบกิน
อ๋อ ครับ
เบาบักมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้น
เบาบับ
อันนี้ต้นใหญ่ที่ปลูกไว้ก่อน
อันนี้กี่ปีแล้วครับ ทุเรียน
อันนี้น่าจะสองปีกว่า
ทุเรียนสองปีกว่า อีกสองปีได้กินลูกแล้วนี่
นี่มีแล้วมีลูกต้นไหน
อ๋อ เดี๋ยวไปดูครับ
ออกแล้วแล้วเราก็
ตรงร่องนี้ก็ปลูกเป็น สมุนไพร เก็บขายได้ครับ โซนนี้จะเป็นโซนกล้วยเนาะ
แล้วก็จะมีทุเรียนมีเงาะ กระท้อน
ครับ
แล้วก็มี สละ เนี่ย
อ๋อ
สามปี
อ๋อ สาม
เริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่มออกดอก
เริ่มแต่เราคงไม่เอาไว้แล้วคงจะเอามันออก
เอาออกก่อน ปีนี้ รักษาต้นก่อน
แต่คือเริ่มออกแล้วล่ะ
ครับ
ไอ้พวกนี้มันลงทีหลังนะถ้าตัว
อืม อันนี้เพิ่งลงเนาะ
ใช่อันนี้เพิ่งลงไว้
คุณพี่
คนเดียวไม่ทันมันก็ทำไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
ในนี้ก็จะมีเงาะ
ครับ มี
ร่องกลางมีเงาะกับมี
อ๋อ มีงอกกับ อ่า
ช่วยช่วยบังแดด
เป็นน้ำว้าใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่
น้ำว้า
แต่ถ้าข้างๆข้างๆต้น ข้างๆต้นทุเรียนเนี่ยจะเป็น กล้วยหอมกับกล้วยไข่
อืม
แต่ตรงนี้จะเป็นเงาะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเงาะร่องล่าง
อ๋อ ปลูกแซมกับกล้วยไปเลย
ใช่ครับกล้วยเขาช่วยช่วยช่วย
ช่วยนะเอ่อ น้ำใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้มีอะไรนะ ลองกอง
ลองกอง
ลำไยคริสตัลสีม่วง
อะไรนะฮะตัวนี้
ลำไยคริสตัล
อ๋อ ลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลสีม่วง
คริสตัลสีม่วง วางระบบ พี อี ทั้งสวนเลยเนาะ ท่อ พี อี ท่อ พี อี ทั้งสวน
จะมีมันก็ไปแล้วเรามีประตูเปิดตรงนู้นอีก
ครับ
แต่ข้างๆก็เป็นไอ้นี่หมดเลย
อืม
เป็น อะไรนะที่ชะอมหมดเลย
ชะอม
ใช่ชะอมรอบรั้วเลย
เก็บขายได้นะครับชะอม
เก็บขายได้หมดเลย
ใหญ่ต้นหนึ่ง
อันนี้ก็สะเดาแต่อันนี้สะเดาป่าสะเดาขมเนี่ยเอาเถอะขม
อ๋อ
อันนี้ขึ้นเอง
สะเดา
สะเดาเขาขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วเราไม่ได้เอาออก
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเงาะหมดเลย ร่องเราเงาะเงาะหมด
ครับ
ปลูกแซม
ที่ดินแปลงไหน
นี่ก็เงาะคนอม
แปลงเล็กมีมุก แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้อนร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป
ทุเรียน
ไม่ได้ยาก
มีตัวละเดียว อันนี้จะมี
รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสัก
ชะอม
ใช่ชะอมล้อมรอบที่
นิด
ครับ
ที่ดินไร้ของ
อันนี้ดอกแค
ดอกแค
ต้นดอกแค
ใจ แท้ได้นำสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้มีเต็ม
เต็ม
ขุด
ครับผม
ขุดเต็มเขาได้สิบบาทโลสิบบาท
อืม
เขาไปขายเท่าไหร่แล้วไม่รู้
ครับ ถึงเวลาเขาก็มาขุด โลละสิบบาท
เต็มหมดอ่ะ
ครับ
ปลูกเลย
หน้าสวนสิบบาท พอเข้าไปผูกกับข่าใบมะกรูด <laughs> นิด
แต่มันก็ยากนะเพราะว่าเขาขุดเขาต้องมาแต่งใบแต่งอะไรมันยากเขาไง
ๆเออใช่ครับ
นี่ก็กล้วยหอมไอ้กล้วยกล้วยไข่
กล้วยไข่ เงาะ
สิ่งนี้ช่วยเหลือไม่พบของไม่ผิดแค่
ทุเรียนก็เริ่ม
มาร่วมสนุกและพัฒนาที่ดินด้วย
ก็มีกระท้อน แล้วปลูกกระท้อนแซมไว้
ครับ
ใจ
อันนี้ลองเอาไอ้นี่มาปลูกดูว่ามันได้
ไอ้มังคุด
มังคุด มังคุดก็มี ตรงนี้เป็นสละ ตกต่ำมาสละแล้วก็ยังมี
อ๋อ แถวนี้ทั้งแถวใช่ไหมครับ
ใช่สละ
อ๋อ ครับ
ก็มีน้ำ มีน้ำหมดทุกต้นระบบน้ำ
อือฮึ ใส่ระบบน้ำใต้โคนทุกต้นเลย
เพราะว่าถ้าใส่แต่กิ่งต้นเราขี้เกียจหญ้าไม่ไหว
ครับ
กินหญ้าไม่ไหว อันนี้ก็มี อะไรนะ ละมุด
อืม
ละมุดแซมไปด้วยละมุดแซมไปด้วย
ครับ
โอ้โห
จะเป็นแถวเป็นแถวไปเนาะ
อ่าละมุดเนี่ยออกลูก
<chuckles> ออกลูกแล้ว สวนทุเรียนครับ มีบ้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านกัน
องุ่นองุ่นก็ออกลูก
องุ่นเป็นร่มในบ้านพอดีเนาะ
ครับ
โอ้ ลูกดกเลย อยู่ใกล้บ้าน
องุ่นโตองุ่นยังไม่โต
อันนี้ปลูกองุ่นนะครับ ทำซุ้ม
อ่าทำซุ้มองุ่น
พร้อมติดโซลาร์เซลล์
แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคย
กลางคืนสว่างมาก
ครับ
เทรอพระกำลังใจผมคง อีกต้นไม้แค่เพียงขอมา ที่ดินแปลงไหม
อันนี้ก็ระบบน้ำอัตโนมัติ
อืม อันนี้ใช้ไฟใช่ไหมครับ ไฟ
ใช้ระบบไฟ
อ๋อ
ไฟฟ้าจากอัตโนมัติใช้ อันนี้เราให้หมดเวลาว่าถ้าไม่ให้เดี๋ยวต้นไม้มีปัญหา
ครับ
ต้นไม้ต้นไม้จะโตโอ้โห
ใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด
เยอะแยะ
ที่ดินได้ขอ ทบริการด้วยใจ
นั่งปาร์ตี้ข้างบนนี้ก็ได้แต่ ชมดาวชมเดือน
มาชมมาหันให้เรียนด้วยสายตา
ทองดำสมัยก่อนอ่ะมะม่วงมันทองดำสมัยก่อน
อ๋อ โซนนี้ดกมาก
แล้วก็จะเป็นตรงนู้นก็ เดี๋ยวก็เหวยแล้วไอ้สองไอ้สามต้นนี้จะเป็นโชคอนันต์แต่โซนนี้เป็นแก้วขมิ้นเลย
อ๋อ แก้วขมิ้น
ส่วนข้างในก็จะมี อันนี้ไม่รู้แถว
กินได้แล้ว นี่ ครับ
อันนี้ไอ้ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ด
อันนี้เงาะเงาะหลายต้นแล้ว
เงาะฝั่งนี้หน้าบ้านนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนหน้าบ้าน
มาร่วมสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ สังหาปราจีนพาราดันเชี่ยวชา
กำลังออกดอก
ติดลูกแล้วต้น
เอ่อ ติดแล้ว ครับ
เป็นสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพรเราแต่งกิ่งเลยนะไม่ให้มันสูงมาก
อืม
อันนี้ก็ ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
มอน ต้นมอนมีสองต้น
หม่อน
อันนี้ก็เป็นมอน
อ๋อ นี่ลูกหม่อน
ก็ปลูกเป็นมะนาว ต้นมะกรูด มะนาวก็ออกลูกแล้ว
มะกรูด
ผลผลิตไปแล้ว
มะนาวออกลูกแล้วใช่ไหม
อ๋อได้ผลผลิต มะนาวเพื่อเป็นผลผลิต
อืม ครับ นี่ ออกลูกแล้วเรียบร้อย มะกรูดหลังบ้านครับ ท้ายครัว
ได้ผลผลิตไปแล้ว
ข่าท้ายครัว ตะไคร้ท้ายครัว
เรียนท้ายครัว
อือฮึ ทุเรียน
ใช้กะปิ
อื้อฮือ ลูกดกลูกงาม
โหระพา โหระพาพริกพริก
ทุเรียนตัวนี้เป็น
นุ่นไอ้
อันนี้องุ่น
องุ่น
ออก ออกแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
ที่ดิน
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงที่ออก
แปลงเล็กไม่โม แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง
อ๋อ นี่ไงลูกองุ่น ผมมองหาไม่เจอ <laughs> หือ
ได้ได้กินไปเที่ยงแล้วนะ ได้กินไปเที่ยงแล้ว
อ๋อ
มันก็จะมีช่อเดี๋ยวมันจะออกช่อออกช่อ เราไม่ได้ฉีดยามันไง
ตัวนี้ก็จะเป็นโซนในบ้าน ภายในบ้าน ปลูกอะ ปลูกองุ่นนะฮะ ให้เครือเลื้อยตาม ทำร่มได้สบายเลย บ้านสร้างประมาณสามปี
ตอนนี้เข้าเข้าข้างในได้เลยครับ
ครับ มีห้องเก็บของด้วยเนาะ
อันนี้ห้องครัว
อ๋อ ห้องครัว <laughs> อันนี้เป็นห้อง
ห้องครัวที่เปิดเข้าไปข้างใน
ครัว ห้องเก็บของได้
ทานเข้าไปแล้วทำแมลงวีได้
อืม
แมลงวีมันต้องใส่ด้วย
ข้างใน สองห้องนอนนะครับ สองห้องนอน ห้องนอนหลักจะมีแอร์หนึ่งตัว
มาร่วมสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ สังหาปลาจีนพาราดันเชี่ยวชาญ ที่ดินราคา ที่บริการด้วย
ห้องน้ำครับ มีพัดลม มีซิงค์ด้านหน้าครับ ห้องโถงครับ รับแขก
มาชมมาให้ ให้เห็น
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับ ติดต่อคุณเป็ดเจ้าของบ้านสวนได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า
ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า ครับ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชมกับขอบพระคุณอย่างสูง ฝากข้อมูลถึงหากคุณผู้ชมต้องการฝากขายบ้านที่ดิน สามารถติดต่อธาราเข้ามาได้ครับ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ธาราครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก หรือทุกช่องทางการติดต่อครับธารายินดีที่นำเสนอบ้านที่ดินของคุณผู้ชมที่สนใจครับ ให้ธาราเข้าไปช่วยขาย นำเสนอสู่สาธารณชนผ่านออนไลน์ ทั้งเพจและก็ช่อง YouTube ครับ เพิ่มช่องทางการมองเห็นการขายให้กับคุณผู้ชมที่สนใจฝากบ้านพร้อมที่ดินเข้ามา ให้ธาราช่วยรีวิวขายครับ
สายลมเพชรผ่านบ้านสวนริมคลอง แค่ฉันวันฝนที่เธอและฉันเคย
วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายไว้เพียงเท่านี้ พื้นที่ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ วันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการก็ขอให้มีแต่ลูกค้าไหลมาเทมาครับ เงินไหลมาเทมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ขอความโชคดีมีชัยจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ครอบครัวกิจการธุรกิจของท่านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
ที่ดินรายคอทบบริการด้วยใจ แท้ได้นำเสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร มาชมมาหันให้